สวัสดีครับผมน้องเกมจากเพชรยนต์อีกแล้วนะครับมาอีกแล้วครับรถตู้ล็อตใหญ่นะครับคันนี้เป็น COMMUTER ปี 2017 นะครับเข้ามาทั้ง 17 18 กว่า 40 คันครับรวมๆกันแล้วตัวนี้เลขไมล์เพียง 80,000 นะครับเป็น Toyota COMMUTER ตัว 3.0 นะครับพี่ๆท่านใดกำลังตามหารถตู้นะครับตัวนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับเลขไมล์เพียง 80,000 ใช้งานน้อยนะครับแต่เป็นตัวเดิมๆนะครับยังไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับยังไม่มีการปรับสภาพรถเพิ่งเข้าใหม่กว่า 40 คันนะครับอันนี้ผมรีวิวคันแรกให้พี่ๆดูก่อนนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูแต่ละจุดกันนะครับตัวนี้จะเป็น Toyota COMMUTER ตัว 3,000 หรือตัวเครื่องยนต์ 3,000 3.0 นะครับราคาเพียง 759,000 บาทนะครับเลขไมล์เพียง 80,000 นะครับทะเบียนได้ตามนี้เลยฮอนคูถอนฐาน 326 กรุงเทพนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละจุดกันนะครับตัวนี้จะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟหน้านะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีน้ำเข้าแน่นอนสบายใจได้เลยนะครับพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับเดิมๆจากทาง Toyota นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะครับตา Toyota อยู่ครบนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับตัวนี้เป็นรถเดิมๆหน่วยงานปลดระวางมาครับมีคู่มือเข้าศูนย์ครบนะครับตัวนี้สบายใจได้เลยถ้าลุงๆป้าๆนะอาหรือพี่ๆท่านใดที่สนใจรับรถไปดูแลต่อหรือไปทำธุรกิจผมบอกได้เลยคันนี้ใช้กันอีกยาวๆนะครับตัวนี้มาพร้อมกับยางกับแม็กนะครับขอบ 15 เดิมๆเป็นลายแม็กเดิมๆจากทาง Toyota นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดู ภายในกันนิดนึงนะครับตัวภายในนะครับเป็นภายในเดิมๆนะครับตกแต่งด้วยสีดำนะครับ กระจกคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ พร้อมกับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ดูเลขไมล์กันนิดนึงครับไมล์เพียง 80,000 นะครับ ไมล์เพียง 80,000 เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าเดิมๆรถยังไม่มีการปรับสภาพนะครับรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับเดี๋ยวทางเราจะทำการปรับสภาพอีกทีหนึ่งนะครับคอนโซลตรงกลางนะครับเป็นระบบเกียร์แมนนวลนะครับหรือเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับยังถือว่ายังดูดีอยู่ครับเพราะรถใช้งานมาน้อยครับเพียง 80,000 โลนะครับแล้วก็ผมพาไปดูหัวน็อตนะครับรถไม่ได้ถูก ตัดหัวมาหรือถูกเปลี่ยนแปลงอะไรครับเป็นรถเดิมๆจากหน่วยงานนะครับ ระบุที่มาที่ไปได้ด้วยนะครับตัวนี้มีคู่มือการเข้าศูนย์เช็คระยะครบนะครับหัวน็อตนะครับลูกยาง เพจรถอยู่ครบนะครับ นะครับ ลูกยางยังดูดีอยู่ครับไม่มีฉีกขาดนะครับ ขอบคันนี้ขอบประตูนะครับ ตัวนี้เป็นแบบที่นั่ง4แถวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดทีละจุดกันนะครับ ตัวนี้ภายในเดิมๆนะครับ รถยังไม่ได้มีการปรับสภาพเดี๋ยวจะมีการปรับสภาพให้อีกทีนึงนะครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจคันอื่นเราก็มีนะครับมีคันที่แต่งมาแล้วก็มีนะครับมีกว่า40คันนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมพอขออนุญาตออกไปดูกว้างๆมุมกว้างๆนิดนึงครับ โครงสร้างเดิมๆมีแค่รอยขีดข่วนนิดหน่อยครับขัดสีก็ออกครับกระจกมาเป็นกระจกเดิมๆแบบเปิดได้ของ ทางโตโยต้าอยู่แล้วครับตัวนี้ยังไม่มีการ แต่งอย่างที่บอกครับเป็นรถเดิมๆจากหน่วยงานนะครับปลดระวางมานะครับพี่ๆในที่กำลังตามหารถตู้ใช้งานอยู่บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากนะครับคันนี้คุ้มมากครับมาพร้อมกับกระจกไว้ดูช่วงเวลาถอยหลังนะครับไฟท้ายก็คือไฟเดิมๆจากทางโตโยต้านะครับตัวเครื่องยนต์ 3,000 นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ ตัวนี้ ผมเปิดฝาท้ายให้ดูด้วยนะครับตัวนี้ ดูสีปึ๊บ ขออนุญาตเปิดนิดนึงครับ ฝาท้ายปึ๊บนะครับ นี่ครับยังอยู่แบบรถมันใหม่ครับใช้งานเพียง 80,000 กิโลนะครับ ลูกยางนะครับ ลูกยางดูครับภายในห้องโดยสารนะครับก็ยังถือว่าคลีนอยู่ครับ ภายในห้องโดยสารคลีนอยู่ครับเพราะรถใช้งานเพียง 80,000 โลปี 2017 นะครับรถหน่วยงานปลดระวางแต่เราเข้ามาทั้งตัว 17 และ 18 เดี๋ยวผมจะคอยทยอยรีวิวให้พี่ๆดูกันทีละคันไปเรื่อยๆนะครับตัวรถตู้คันนี้ก็คือเป็นรถหน่วยงานก็คือรถหน่วยงานปลดระวางก็คือมีการรถที่ใช้กันทางหน่วยงานของรัฐนะครับแล้วก็ปลดระวางมาเราก็เลยนำมาขายพี่ๆต่อในราคาที่ถือว่าราคาประหยัดมากครับเพียง 759,000 บาทถ้าไงสนใจติดต่อทางน้องเกมโดยตรงได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ 0614285494 นะครับเรามีรถตู้ให้เลือกกว่า 40 คันเพิ่งเข้าใหม่ครับกำลังทยอยทำการปรับสภาพนะครับไฟท้ายเดิมๆนะครับ ถือว่ารถโครงสร้างบอดี้ยังเดิมๆอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูข้างๆกันนี่ครับ ตัวข้างๆรถนะครับตัวนี้ มาพร้อมกับแม็กขอบ 15 ครับอย่างที่ผมบอกแม็กเดิมๆจากทางโตโยต้าตัวนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ ไม่มีถูกชนหนักนะครับโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆเดี๋ยวผมจะพาไปดู ห้องโดยสาร ครับประตูยังเดี๋ยวครับ ขอบลูกยางประตูนะครับ ขอบลูกยางประตู ขอบลูกยางประตูครับ รถยังไม่มีการปรับสภาพเดี๋ยวจะมีการทำปรับสภาพขัดสีนะครับแล้วก็เก็บงานให้เยอะเลยครับพอดีมัน จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับราคาเพียง 759,000 บาทนะครับถ้าไงสนใจติดต่อทางน้องเกมโดยตรงได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนะครับ หัวช้างประตู ไฟครับอันนี้ ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็มาพร้อมกับครับที่เก็บแม่แรงยกรถครับอยู่ข้างในนี้ครับ ยังบอกแล้วว่าอุปกรณ์ครบครันนะครับเดิมๆนะครับ ดูรอยลูกยาง รอยเลื่อนประตูนะครับ ก็ภายในห้องโดยสารนะครับเป็นแบบเบาะนั่งแบบ4แถวนะครับ4แถวเป็นแบบ4ตอนนะครับ4ตอนตอนละ3ที่นะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงนะครับเข้าไปดู หนึ่งครับก็คือเป็นแบบ4ตอนนะครับ หลัง4แถวนะครับอันนี้คือแบบ รถโครงสร้างเดิมๆเลยครับ มีช่องแอร์ทั้ง3ตอนนะครับแล้วก็ทั้งรวมตอนหน้าด้วยเป็น4นะครับอันนี้เฉพาะห้องโดยสารนะครับ ตัวกระจกภายในนะครับเดิมๆเบาะผ้า นะครับเป็นเบาะ4แถวเบาะผ้า4แถวนะครับถือว่าห้องโดยสารกว้างกันเลยนะครับตัว COMMUTER ตัวนี้ตัวเครื่อง 3,000 อัตราการเร่งดีด้วยนะครับ มาพร้อมกับมินิบาร์กลางนะครับ แล้วก็ตัวห้องเปิดแอร์ ครับ ดูดแอร์นะครับ อันนี้ก็คือรถมันยังอาจจะดูแบบเลอะเทอะนิดนึงครับรถเป็นรถหน่วยงานแต่เพราะยังไม่มีการทำการซักล้างหรือเก็บงานให้พี่ๆถ้าพี่ๆในสนใจนะครับสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะครับที่เพชรยนต์ของเรามีรถตู้ให้เลือกกว่า40 คันนะครับเข้าใหม่มา เยอะเลยครับเดี๋ยวผมจะทยอยรีวิวถ้าไงสนใจคันไหนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนหรือเข้ามาดูรถตัวจริงติดต่อทางน้องเกมตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ ดูหัวน็อตนะครับ หัวน็อตคมกริบทุกตัวนะครับ หัวน็อตคมกริบนะครับแผงประตูมาพร้อมกับลำโพงมันเป็นตัวเดิมๆครับตัวนี้ เอาขายความเดิมๆโครงสร้างเดิมๆเครื่องยนต์ข้อดีคันนี้ครับบอกได้เลยว่าไมล์เพียง 80,000 ครับใช้กันอีกยาวๆครับ ผู้ที่เอารถวิ่งชำทัวร์วิ่งรับจ้างครับคันนี้ดูแลรักษามาเป็นอย่างดีครับสบายใจได้เลยนะครับแล้วก็ ดูภายใน เดี๋ยวผมไปเปิดข้างหน้าให้ดูนิดนึงนะครับตัวด้านหน้า รถตัวนี้รถหน่วยงานปลดระวางครับโครงสร้างเดิมๆไม่มีชนหนักนะครับแล้วก็ไม่มีตัดต่อไม่มีน้ำท่วมครับการันตีรถคุณภาพเกรด A ทุกคันนะครับตัวนี้ COMMUTER ตัว 3,000 นะครับตัวนี้ตัว 3,000 ปี 2017 759,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตัวฝาหน้า ฝากระโปรงหน้าให้ดูนิดนึงครับตัวรถเนี่ย คันนี้ ครับ ฝาหน้า ครับ ดูครับฝา น็อตฝากระโปรงหน้าครับ คมกริบครับไม่มีรอยถอดนะครับไม่มีรอยถอดนะครับ น้ำเก็บที่เก็บน้ำปัดน้ำฝนนะครับ หล่อเย็นนะครับอยู่ในสภาพเดิมนะครับต่ำกว่าเกณฑ์นิดนึงเดี๋ยวเราทำการเติมให้นะครับตอนนี้สบายใจได้นะครับ หม้อน้ำปั๊มเบรกนะครับ อยู่ในสภาพใหม่กริบไม่ ตามสายนี้ไม่มีรอยแตกนะครับ สายไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ รถใช้งานน้อยครับคันนี้ ดูหัวน็อตครับคมกริบทุกตัวนะครับ หัวน็อตคมกริบทุกตัวซิลิโคนนะครับ เดี๋ยวอันนี้หงายให้ดูซิลิโคนนะครับซิลิโคนจิกปั๊บเป็นรอยปุ๊บครับ นุ่มมากครับ รถมันใหม่อะครับ รถมันใช้งานมาน้อย ปีอาจจะ 17 นะครับ แต่สภาพใหม่มากครับ พอมันใช้งานมาแค่ 80,000 กิโลเองครับ ใช้งานไม่ถึง180,000 กิโลเองครับ บอกได้เลยว่าคุ้มมากครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาไปดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องตัวนี้เป็นตัว COMMUTER 3.0 นะครับ หรือ COMMUTER ตัว 3,000 นะครับ ตัวห้องเครื่องยนต์เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดห้อง ครับห้องเครื่องครับตามนี้เลยครับ ห้องเครื่อง clean นะครับ mark สีชมพูยังอยู่ครบนะครับ ถ้าเป็นรถตู้นี่จะเป็น mark สีชมพูนะครับ ตัว mark อยู่ครบทุกส่วนนะครับ ไม่มีการถูกถอดหรือถูกเปลี่ยนนะครับ เครื่องไม่ซึมนะครับ เครื่องไม่มีซึม นะครับ เครื่องไม่มีซึม เครื่องแห้งๆห้องเครื่องถือว่ารถใช้งานเหมือนรถใหม่ครับ ใช้งานแค่ 80,000 โลนะครับ แต่ถ้าพี่ท่านใดสนใจคันไหนเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อกันตามน้องเกมตามเบอร์ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ ตามเบอร์ 0614285494 นะครับ เครื่องสวยๆ ตัวเครื่อง 3,000 COMMUTER นะครับ ถ้ายังไงก่อนจบคลิปวันนี้นะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจคันไหนเป็นพิเศษชอบคันไหนนะครับ ติดต่อทางน้องเกมที่เพชรยนต์หรือเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ ผมน้องเกมยินดีบริการนะครับ ถ้าไงก่อนจบคลิปนี้ยังไงก็ฝากพี่ๆ ถ้าสนใจรถตู้เรามีให้เลือกมากกว่า 40 คันนะครับ สนใจคันไหนเป็นพิเศษบอกกับทางน้องเกมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี